ครับสวัสดีครับน้องแนนครับ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับ เป็นเรื่องของบทบาท และความรับผิดชอบของบุคคล ที่มีต่อการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคในชุมชนนะครับ สำหรับ ตัวชี้วัดของหน่วยนี้นะครับ ก็วิเคราะห์บทบาทและความรับผิดชอบของบุคคล ที่มีต่อการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคในชุมชน นะครับ อ่าต่อไปเลยครับมาดูสาระการเรียนรู้ของหน่วยนี้นะครับมีทั้งหมดสามสาระนะครับก็คือหนึ่ง ความหมายของสุขภาพการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคนะครับ สาระที่สองก็คือการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคในชุมชน สาระที่สามก็คือแนวร่วมในการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคในชุมชน นะครับ อ่าบทบาทและความรับผิดชอบก่อนนะครับเนี่ยครับการสร้างเสริมสุขภาพหรือการป้องกันโรคนะครับเป็นความรับผิดชอบของบุคคลนะครับที่มีต่อภาวะสุขภาพของตนเอง ซึ่งนอกจากนี้นะครับยังต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบต่อสุขภาพของส่วนรวมด้วยนะครับ ดังนั้น พวกเราทุกคนนะครับจึงเรียนรู้บทบาท และความรับผิดชอบของบุคคล ที่มีต่อการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคในชุมชน นะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับเรามารู้ความหมายของสุขภาพการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคก่อน นะครับ มาดูสุขภาพก่อนนะครับ นะครับองค์การองค์การอนามัยโลกนะครับหรือ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับ ได้ให้ความหมายของสุขภาพไว้ว่า สุขภาวะที่สมบูรณ์ทั้งทางกาย จิตใจสังคมและปัญญานะครับ ไม่ใช่เพียงการปราศจากโรคหรือความพิการเท่านั้นนะครับดังนั้นนะครับสุขภาพจึงเป็นสุขภาวะที่สมบูรณ์และเชื่อมโยงกันเป็นองค์รวมนะครับ ต่อไปมาดูความหมายของการสร้างเสริมสุขภาพนะครับ การสร้างเสริมสุขภาพหมายถึง กระบวนการของการเพิ่มสมรรถนะนะครับให้คนสามารถควบคุมปัจจัยที่เป็นตัวกำหนดสุขภาพ และเป็นผลให้บุคคลนั้นมีสุขภาพที่ดี สามารถควบคุมพฤติกรรมของตนเองให้เหมาะสม นะครับ ต่อไปมาดูความหมายของการป้องกันโรคนะครับการป้องกันโรคหมายถึงการกระทำหรืองดการกระทำบางอย่างเพื่อไม่ให้เกิดการเจ็บป่วยหรือเป็นโรคนะครับและไม่ให้กลับมาเป็นซ้ำอีก นะครับ อ่ะนั่นแหละครับ ต่อไปมาดูนะครับว่าหลักการป้องกันโรคในชุมชนมีอะไรบ้างนะครับ คือหนึ่ง การป้องกันโรคล่วงหน้านะครับ หมายถึง การป้องกันโรคก่อนเกิด ก่อนการเกิดโรคนะครับ เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพประหยัด และได้ผลที่สุดนะครับ ในการป้องกันโรคนะครับ มีด้วยกันสองแนวทางนะครับ ก็คือหนึ่ง การป้องกันโรคทั่วไปนะครับ การป้องกันโรคทั่วไปคือแนวทางการสร้างเสริมสุขภาพ เพื่อให้คนในชุมชนมีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดี ส่งผลต่อการป้องกันโรคทั่วไปนะครับ ก็อย่างเช่น ทำให้ให้ความรู้แก่คนในชุมชนนะครับ อย่างเช่นจะทำสื่อต่างๆ เช่นแผ่นพับนะครับ ชักชวนคนในชุมชนออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ แนะนำคนในชุมชนให้ปลูกพืชผักสวนครัวที่รับทานเองนะครับ อันนี้คือการป้องกันโรคทั่วไปนะครับ มาดูสองนะครับ การป้องกันโรคเฉพาะอย่างนะครับ ก็คือ แนวทางการสร้างเสริมให้ร่างกายนะครับ มีความต้านทานโรคต่างๆ การปรับปรุง สภาพแวดล้อมนะครับ ไม่ให้เป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคนะครับ ก็อย่างเช่น ชักชวนเพื่อนนะครับ และคนในชุมชนไปปรับปรุงสภาพแวดล้อมในครอบครัวให้ถูกสุขลักษณะนะครับ ทำแผ่นพับใบปลิวต่างๆนะครับ ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันโรค ไข้หวัดนก ไข้หวัดใหญ่นะครับ สายพันธุ์ใหม่นะครับ ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคไข้เลือดออกนะครับ และตอนนี้ที่บ้านเรากำลังระบาดก็คือไวรัสโคโรนาเอโควิดสิบเก้านะครับ ก็คือให้ ความรู้เกี่ยวกับชุมชนไปนะครับ ต่อไปมาดูการป้องกันโรคระยะที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ หมายถึง การป้องกันโรคในระยะที่เกิดขึ้น ในชุมชนแล้วนะครับ การป้องกันการแพร่เชื้อและการระบาดของโรคในชุมชน เพื่อลดการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นในชุมชนนะครับ อันที่สามนะครับคือการป้องกันโรคภายหลังการเกิดโรคนะครับ ก็คือการป้องกันโรคหลังจาก การเกิดโรคหรือเป็นโรคแล้วนะครับ เพื่อป้องกัน เกิดความเป็นพิการนะครับ หรือการไร้สมรรถภาพที่จะประกอบอาชีพตามปกติได้ นะครับ ต่อไปนั่นเองครับมาดูนะครับ การสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคในชุมชนนะครับ ความสำคัญของการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคในชุมชนนะครับ การมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้นะครับ อย่างมีความสุข และสามารถทำงานต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนะ ฉะนั้นวิธีการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคจึงถือว่ามีความสำคัญต่อสุขภาพ และการมีชีวิตที่สมบูรณ์นะครับ อีกทั้งยังเป็นวิธีการที่สนับสนุนการมีสภาพสังคมและสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมนะครับ ต่อไปดูนะครับ โรคที่เป็นปัญหาในชุมชนนะครับ ก็คือโรคติดต่อหรือโรคไม่ติดต่อนะครับ ที่ พบได้บ่อยในชุมชนนะครับ ซึ่งก่อให้เกิดปัญหา ซึ่งความแตกต่างดังกล่าวจะส่งผลการเกิดโรคที่เป็นปัญหาในชุมชนนะครับ แต่ละชุมชนที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อ่าต่อมานะครับมาดูนะครับ แนวร่วมในการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคในชุมชนนะครับคือหนึ่ง การมีส่วนร่วมนะครับในการกำหนดปัญหาและความต้องการของชุมชนนะครับ สอง การมีส่วนร่วมในการวางแผนในฐานะ สมาชิกของชุมชนนะครับเราต้องร่วมกันคิดและตัดสินใจนะครับการแก้ปัญหาต่างๆนะครับ สาม การมีส่วนร่วมในการจัดทำโครงการหรือกิจกรรม สุขภาพที่กำหนดไว้ นะครับ สี่ การมีส่วนร่วมในการประเมินผลนะครับและสุดท้ายห้าคือการมีส่วนร่วมในการบำรุงรักษาผลประโยชน์ที่ได้รับนะครับอันนี้คือแนวร่วมในการสร้างเสริมสุขภาพนะครับ อ่านั่นนะครับคุณครูมีตัวอย่างกิจกรรมที่ พวกเราสามารถทำได้นะครับในการสร้างแนวร่วมนะครับคือหนึ่ง การจัดตั้งชมรมเต้นแบบแอโรบิกเพื่อสุขภาพนะครับสอง การสร้างเครือข่ายป้องกันสารเสพติดในชุมชนนะครับสาม การจัดตั้งโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชนนะครับนี่คืออย่างเช่นกิจกรรมสามกิจกรรมเนี่ยพวกเราสามารถทำได้นะครับครับสำหรับ ในชั่วโมงนี้ครูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ